อ่ะเล่าใหม่ไปเขาค้อยังไงนะมีคัพเค้กแล้วไงต่อ อากาศดีมากเลยใช่ไหม
อากาศดีมากเลยก็มีปีกนางฟ้าด้วย
แล้วที่พักล่ะที่พักเป็นไงบ้าง
สวยมา ก
บรรยากาศดีใช่ไหม
ใช่
เย็นไหมหนาวไหม
เย็นและหนาว และหนูก็ไปนั่งตรง นี้ หนูไปนั่งอ่ะ
ชมบรรยากาศเหรอ
ชมบรรยากาศ
โอ้สนุกมากเลยใช่ไหม
และก็ใส่แว่น
ประทับใจไหม
ทุกคนก็พาหนูรัก ทุกคนก็รักหนูอ่ะ
เหรอ
ทุกคนก็รักหนูว่าน้องพิชาสวยจังเลย
ใส่ <laughs> ใครเขารู้จักชื่อเธอได้ไงเธอใส่แว่นเหรอ
ใส่แว่น
เธอชอบแว่นไหม
ชอบเขาบอกว่าทำไมคนสวยแบบนี้น้องพิชาเนี่ย
แว่นใครให้ เนี่ยใครพูดอ่ะ
ก็ตาทุกคนไง
เนี่ย อือหือทุกคนเลย
ทุกคนที่เรียกหนูอ่ะมีคนใส่แว่นกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
จริงปะแล้วหนูคิดว่าแว่นสวยไหม
แว่นสวยที่
แล้วหนูประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูหนูอยากขอบคุณพ่อกับแม่ที่พาไปใช่ไหม
ใช่พ่อพาไปมันสนุกมากเลย
อืมดีใจใช่ไหมลูก
ดีใจค่ะ
อืม